นี่เท่า
ครับ
ถ้าศูนย์งวดนี้ก็ส้นแม่การอีก ก็สิว่าได้อยู่ดีเลขวิ่งเงินล้านเนาะ
แม่น
ค่ะ
เทิงอันสอออมใหญ่นำ
แม่นงวดว่าหันเพิ่นส่งมาให้น้ำเสียคือ7ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ลงค่ะ เพิ่นส่งมาให้มือเลขออกน้ำเสียอัดคลิปไปแล้วค่ะ ก็เลยเบิ่งไปก่อนงวดนี้ส่งมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมคือ0ประกบเลยค่ะ05 07 06 08ค่ะ มันชนแม่การเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่งวดว่าหันเพิ่นให้มา7ชนแม่การเนาะ
ครับ
งวดนี้ชนอีกนี่เห็นบ่ชน0มันจังไดค่ะท่านผู้ชม05 05ชนพอนนท์นี่ว่าเท่าเนี่ย
ครับ
เพิ่นว่าเอาหลายๆเด้อน้ำเชี่ยโอ้ยพอ <laughs> ก็สิเอาอยู่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าสิไปเน้นความฝันเจ้าของ
ครับ
สิไปเน้นความฝันเจ้าของนี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
05 07 06 08